สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับอู่สีย่านรามอินทรา GO Happy Color นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า ทางอู่ กำลังทำ รถคันไหนและทำอะไรอยู่นะครับผม เราไปดูกัน คร่าวๆนะเหมือนจะเห็นว่ามีช่างกำลังขัดสีนะฮะ ดีเลยฮะวันนี้เป็นรถสีดำนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับช่าง นี่ครับช่างอาร์ตโอ้ เราทำอะไรอยู่ครับ
สีครับ
อ๋อขออนุญาตติดไมค์นะครับผมวันนี้ขอสัมภาษณ์ช่างอาร์ตหน่อย ครับผม คันนี้ทำอะไรบ้างครับช่างอาร์ต
มี แถบนี้แล้วก็ฝาท้ายครับ
ฝาท้าย
แล้วก็ฝาหน้า
อ๋อครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนครับผม
ขั้นตอนขัดสีครับขัดสีแล้วต่อไปก็ เคลือบเงาครับผม
นะครับ ช่างอาร์ตครับก่อนที่เราจะขัดสีเนี่ยเราทำไงก่อนนะฮะหมายถึงว่า เราต้องตัวไหนลงก่อนนะก่อนที่จะขัดขนแกะนะฮะ
ก่อนขนแกะครับก่อนขนแกะเราต้องไล่ลูบน้ำไล่เม็ดให้เสมอตัวรถก่อนครับ
อ๋อครับ
ตัวรถของเดิมมาแบบยังไงเม็ดเรียบเม็ด หยาบหน่อยๆแล้วก็ไล่ให้เท่ากันแล้วเราก็ ขัดยาหยาบครับ
อืมครับ
เป็น ยาหยาบ 3M เบอร์ 1ก่อน
ครับ
เบอร์ 1เสร็จแล้วก็ลงเบอร์ 2ต่อ
เบอร์สองแล้วครับ
เบอร์ 2เราจะลงเป็น 3M ฝาแดงครับ
ครับ
แล้ว ตัวที่ 3เราก็ลง 3M ขวดม่วงเบอร์ 3ครับ
แล้วตอนนี้ที่มันเป็นแบบว่าผิวมันเป็นสากๆอยู่นี่มันเกิดจากอะไรฮะหมายถึงว่าเราขัด กระดาษทรายใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับเราลูบกระดาษทรายไปมันก็จะดูด้านๆแล้วเงาครับ
อ๋อ นี่ครับช่างบอกว่ามันเป็น เม็ดนะฮะ ที่เกิดจากฝุ่นที่อยู่ในห้องพ่น นะครับ เราก็เลยต้องใช้กระดาษทราย นะครับกระดาษทรายที่ใช้ เก็บหน้าแลกเกอร์ในใช้เบอร์อะไรฮะ
เบอร์ 2,000ครับ
เบอร์ 2,000
จะรักษาแลกเกอร์ได้ดีกว่าเบอร์ 1,500 หรือ 1,200พอตอนเราลูบไปมันจะไม่กินหน้าแลกเกอร์เยอะแล้ว
ครับ
ทำให้แบบประสิทธิภาพแลกเกอร์ไม่เสื่อมลง
อ๋อก่อนที่เราจะลูบกระดาษทรายเนี่ยเราก็ต้องประเมินก่อนใช่ไหมครับว่ารถ ในตัวรถในชิ้นที่ไม่ได้ทำเนี่ยหน้ามันเป็นไงมา
ใช่ครับผม
ผิวส้มขนาดไหนเราก็ต้องปรับให้เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราต้องประเมินก่อนครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเราขัด ให้มันเงาเกิน ชิ้นอื่นเนี่ยเราจะลำบากหน่อย ต้องปรับให้เท่ากัน อย่างคันนี้ทำลูกกระบะด้านขวา ส่วนแคปกับประตูหน้าเนี่ย เราไม่ได้ทำ บังโคลนหน้าเราไม่ได้ทำ เรามาทำอีกทีก็คือ กันชนหน้าแล้วก็ฝากระโปรง นั้นเวลาเราขัดรูปน้ำ ไล่ผิวหน้าแลกเกอร์ เราก็ต้องประเมิน ให้ผิวหน้าแลกเกอร์เนี่ย เขาดูกลืนกันด้วยนะครับ ช่างว่าอย่างนี้ ครับ อันนี้เป็นสีดำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ช่างจะขัดออกมาผิวแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ความเงาได้ไหม ช่างอาร์ตครับ แล้วต่อจากขนแกะนี้เราจะลงตัวไหนต่อครับ
แล้วก็ปั่นเป็นยาสองก่อนครับ
ยาสอง
ใช้ขนแกะอีกใบหนึ่ง
ครับ
เพื่อปั่นลบเส้น บางๆเส้นขนแมวพวกนี้หรือเส้นใบปัด
ครับ
ที่ยาเบอร์ 1ก่อนครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นเราก็ลงฟองน้ำเพื่อเก็บรอย เล็กๆน้อยๆรอยเล็กกว่ารอยขนแมวพวกนี้ครับก็
อ๋อ
ใช้ยาอีกตัวหนึ่งก็เป็นยาเคลือบเงาไปด้วยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูต่อจากน้ำยาตัวเบอร์2นะฮะ แต่ว่าใช้ขนแกะเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันต่อเรื่องของฟองน้ำน้ำยาเบอร์3นะครับ เดี๋ยว พักไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถึงขั้นตอนแล้วเรามาต่อ